สวัสดีครับมากับ Sandbox Worldbox God Sim หรอมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะชื่อ กับ map มหึมา เอาละ ต้องดูก่อนเผ่าแรกสร้างอะไร ไม่สร้างลาวาไม่เกี่ยว มาเล่นเผ่ามนุษย์ล้วนๆดีกว่า มนุษย์สี่ภาค มนุษย์เมืองหิมะ นี่มนุษย์อีกเมืองหนึ่ง ป่า มนุษย์ทะเลทราย นี่มนุษย์เผ่าหนึ่ง โอเค ดูซิทำกันยังไง เราจะไม่ใส่เผ่าพิเศษเข้าไป คูณ5ดูซิทำอะไรกันเอ่ย อ๋อสองเผ่านี้ร่วมมือกันมั้ง นี่ก็อีกเผ่าหนึ่ง เผ่าคนเยอะกับเผ่าคนที่น้อย แล้วเริ่มตายแล้วเผ่าคนน้อย ส่วนนี้ก็โดนแยกมาหลายเผ่า ดูซิใครได้ของประเทศ คูณ5แล้ว ปีที่5ดวงจันทร์ปรากฏ จนกว่าจะถึงยุคต่อไป โอเค ยุคแห่งความหวัง ตรวจสอบได้ เราต้องใส่ ดูก่อน อันนี้เราไม่ยุ่ง เดี๋ยวจะวางไว้ตรงกลางนี่ โอเค แค่นี้แหละ ดูซิจะเปลี่ยนง่ายไหมยุคอะ ปีที่10 ปีที่11แล้ว ดูซิจะเกิดสงครามไหม มีคนมาขุดแร่แล้ว เห็นนะจ๊ะ หมู่บ้านมาถูกสร้างแล้ว อย่างเยอะเลยหมู่บ้าน แพร่พันธุ์ไวมาก แต่ทวีปนี้น้อยมากนี่น้อยมาก โอ้ทวีปน้ำแข็งนี่ทวีป เขาเรียกว่าทวีปอะไรนะ ป่าร้อนชื่อป่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้ช่างมัน โอ้นี่ก็ไว ทวีปนี้ไวสุดนี่ โอ้ ขยับหมู่บ้านโคตรไวเลย ปีที่4ละ ดูสิ ใครจะตายก่อน จะมีสงครามไหมหรือไม่มี จะดูก่อนปิด อันนี้ไม่เอา ไอ้ต้นไม้หายาก นี่แอบวางไว้ ดูสิ ต้นไม้แคนดี้ ดูก่อนใส่ตรงไหนดี ใส่พืชเวทมนต์ไป นิดนึง นี่เขตพืชเวทมนต์เลย ใส่นิดหน่อย อันนี้น่ากลัวไปไม่เอา นี่โซนนรก ใส่เข้าไป ใส่นิดนึง ใช่ ต้องปรับนิเวศหน่อย แล้วก็น้ำแข็ง แคนดี้ โอเค แค่นี้แหละ แร่เหล็กยังมีอยู่ เรายังไม่ใส่ เราเปลี่ยนยุคก่อน คูณ5ก็ช้านะ อยู่ที่ทำอะไรกันบ้าง โอ้โห ขยายอย่างไว อันนี้เริ่มมาโซนยากแล้ว ดูสิใครจะเกิดสงครามไหม โอ้ อย่างไวเลยขยายพันธุ์ ฮิวแมนขยายพันธุ์ไวมาก แต่สู้ออกไม่ได้ ออกไวกว่า ไอ้โลกที่แล้วมั้ง ที่ทำลายอ่ะ อย่างไวเลย ของพันใหญ่เลยเนี่ย เริ่มสร้างหมู่บ้านแล้ว ปีที่24 รอเปลี่ยนยุคอย่างเดียว แบบดูหมู่บ้านนี้สิทำอะไรเอ่ย โห มาใกล้ๆก็ใช้ได้แล้วเนี่ย ขั้นกระตุกเลยแหละ กำลังสร้าง โอ้แร่เหล็กหมดแล้ว อ๋อ นี่มีเยอะอยู่ อันนี้ฉลาดเว้ย สร้างใกล้ๆแม่เหล็ก ใช่ สร้างใกล้ๆแร่เหล็ก ฉลาดฉลาด กระตุกใช้ได้เนี่ย นี่ก็มีคนขุดเหมือนกันใช่ไม่มีน่า อันนี้ก็เพิ่งคิดได้ มาสร้างแหละ โอ้ โลม หรือแรม ใช้ได้เนี่ย ธรรมดา เอ๊ะยังไม่สู้กัน ต้องรอก่อน โอ้โห กระตุกใช้ได้เลย อันนี้ก็ฉลาด มีทหารเขานี่ มีธง ดูที่ทำอะไร ทหารนี่ โอ้ ตีแรงใช้ได้เนี่ย 103 ความอิ่ม ประสบการณ์ 40ไปต๊อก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 เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะอะไรต๊อกต๊อก โอ้ เข้าบ้านคนอื่นมั่วเลย ไป อุ้ยโอ้ยอันนี้หลังใหญ่ โอ้พัฒนาไวเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย เราต้องเพิ่ม ความฉลาดเข้าไป ฝนอยู่ไหนเอ่ย เริ่มเลย เริ่มกระจายใครได้ไม่ได้ก็เรื่องเขา ถึงกลางแมปแล้ว โหอย่างไวเลย ดูสิ ใครได้ไม่ได้ ให้มันฉลาดขึ้น โอเค เราจะได้ทุกคน ไม่ได้ก็ช่างเราไม่สน นี่อะไร สลับแปลกๆ ยังไม่ปลดล็อกเลยอ๋อนี่ไง ศพระเบิด ลักษณะแปลกๆมีด้วยหรือ ลักษณะไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ดูราชาดิ ไม่เราดูราชา นี่ราชานี่ ราชาก็ไม่มี แต่จับมือมีการทูต ประกาศสงครามแล้ว อะไรนะโฮลี่กับอ๋อชื่อเหมือนกันเลยฮะ ไหนเอ่ยโฮลี่โฮลี่ เอ๊ะทำไมไม่เห็นวะ เอ้าแตกไปแล้วเหรอ โฮลี่โฮลี่ อ๋อนี่ เริ่มแล้ว แป๊บมาใส่กันแล้ว สนามพิเศษยังไม่เห็นเลย เริ่มสงครามแล้ว ดูสิ เปลี่ยนยุคแล้ว สีแดงก็เยอะใช้ได้เนี่ย เท่าที่เห็นนะ ถูกยุติ อ๋อ พันธมิตรใหม่ เอ้า วันเดียวถูกยุติซะแล้ว นี่ไง เริ่มแล้ว โอ้ ใกล้กันขนาดนี้ เสรี และซันเซอร์แดราชาอะไร ตายหมดแล้วเหรอ โดนยึดหมดแล้ว สีม่วงโดนยึด ราชาตายปุ๊บมันเริ่มฆ่ากันเลย พวกนี้ ใช่ สีม่วงกำลังโดน แล้วก็โดนหนักด้วย ตีมาตีกลับไม่โกง เดี๋ยวใครจะได้ก่อน คน50คนเลยนะ ได้คืนอ่ะ ดูสิ สงครามเห็นแห่งเดียวเอง ตีคืนแล้ว โอ้ ข้างบนก็เริ่มแล้ว โดน2ที่เลยข้างบนอ่ะ อย่างโหด ไปแล้วหนึ่ง สงครามโลกมี10โอ้โห เริ่มแล้ว สงครามโลก ดูสิ อะไรจะรอดก่อน โดนยึดอย่างไวเลย ขอดูใกล้ๆหน่อย นี่เกษตรกรรมก็เริ่มใช้ได้แล้ว ดูดิ สงครามตรงไหนอีก อ๋อ นี่ โดนหยุด น่าจะเปลี่ยนยุคแล้ว เร่งเวลาหน่อย เอ้ายังโดนยึดอยู่เหรอ อ๋อ โดนตีรัวๆเลย ตายหมดแล้วนี่ โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้โหสงครามกันรัวๆเลย ดูกองทัพสิพันธมิตรนี่ โอ้เพิ่งเดิน อีกนาน ช่วยไม่ทันมันก็เดินกลับแล้วพวกนี้ เป็นเป้าหมายแล้ว ใส่กันแล้ว ไม่ตีกันนี่ไง มาสองธงเลย เอาแน่สีแดงอ่ะ ตั้งทัพแล้วมันเอาแน่ มีท่าเรือด้วย เมืองท่าเรือก็ไม่ผิดหรอกนะ ปลาก็เป็นอาหารเหมือนกัน โอ้ยแหลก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  แค่นี้แล้วกัน เฮ้ยดูดิดูดิ อ๋อพันธมิตรนี่สีเหลืองสีแดงนี่ ใช่จริงด้วยพันธมิตร การทูตอย่างเจ๋งเลยพวกนี้ การทูตเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้สงครามรัวๆเลย Great Conquest สีแดงละ พันธมิตรกันชัดๆดูคนอื่นสิ อ๋อนี่นี่นี่ เริ่มแล้ว โอ้เมืองหลักด้วยโดน เอ๊ะใครแบกงูมาเมื่อกี้นี้ กินงูเหรอ โอ้โดนยึดเกือบหมดเลยเหลือเมืองเดียวแล้ว อันนี้ก็พันธมิตร นี่ก็สู้รบกันอยู่ สองสี ใกล้เปลี่ยนยุคแล้ว ช่วงสงคราม ทำไมมาไกลอย่างนั้นนะ โอ้การเกษตรก็ใช้ได้นะแถวนี้ ถนนเริ่มมีแล้ว เยี่ยม เท่าทุลี ไป จบกันแค่นี้ก่อน เจอกัน part หน้าเลย ดูสิ ใครจะเก่งที่สุดในทุกๆเผ่า บาย